ทริกเกอร์สแตนเลสสตีลนี้เกินความคาดหมายของฉัน วัสดุสแตนเลส สามร้อยสี่ การออกแบบการเชื่อมโยงเกียร์ ยิงได้แม่นยำมาก ติดตั้งและใช้งานง่าย สามารถใช้ตกปลาและล่าสัตว์ใช้งานได้หลากหลายและใช้งานง่ายสุดๆ ขายตรงจากโรงงานราคาถูก ผู้ชายสามารถปฏิเสธของเล่นชิ้นนี้ได้หรือไม่ วันนี้โรงงานขายตรงทั่วประเทศพร้อมจัดส่งฟรี หลังจากได้รับสินค้าคุณสามารถทดลองใช้ฟรีเป็นเวลา เจ็ด วัน